เมื่ออะไรก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตาม อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องที่คนอื่นทำให้มันเกิดขึ้น อย่าไปคิดว่าเป็นเพราะโชคชะตาราศี อย่าไปคิดว่าดวงดีหรือดวงไม่ดี อย่าไปคิดว่าอะไรอะไรมาทำให้มันเป็นแบบนี้ แต่จงเข้าใจและคิดให้ถูกต้องว่าตัวฉันเองนั่นแหละเป็นผู้ทำสิ่งนั้น คือคิดดี ทำดีได้ดี ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วครับ สวัสดี ท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญนำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ การอยู่ร่วมกันต้องมีความเคารพซึ่งกันและกัน จึงจะทำงานเป็นทีมได้ มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล ดูก่อนสารีบุตร ภิกษุเคารพในพระศาสดา จักไม่เคารพในพระธรรม ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุเคารพในพระศาสดา เชื่อว่าเคารพในธรรมด้วย ภิกษุเคารพในพระศาสดา ในพระธรรม ในพระสงฆ์ ในสิกขา ในสมาธิ ในความไม่ประมาท จักไม่เคารพในปฏิสันถาน ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุเคารพในพระศาสดา ในธรรม ในพระสงฆ์ ในสิกขา ในสมาธิ ในความไม่ประมาท เชื่อว่าเคารพในปฏิสันถานด้วยสักกัจจสูตร ความเคารพคือความตระหนักซาบซึ้ง รู้ถึงคุณความดีที่มีอยู่จริงของบุคคลอื่น ยอมรับนับถือความดีของเขาด้วยใจจริง แล้วแสดงความนับถือต่อผู้นั้น ด้วยการแสดงความอ่อมน้อมถ่อมตน ต่อหน้าและลับหลัง คือความเคารพนั้นเป็นคุณธรรมที่สำคัญของบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย เป็นทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สิ่งที่ควรเคารพอย่างแรกคือ เคารพในพระพุทธเจ้า ถ้าเรามีความเคารพต่อพระพุทธองค์แล้ว เคารพในพระธรรมคำสอนของพระองค์ย่อมเกิดตามมา และจะเกิดความเคารพศรัทธาในพระสงฆ์สาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ และเมื่อได้ศึกษาในศีล สมาธิ และปัญญาแล้ว ความเคารพในการศึกษา และไม่ประมาทก็จะบังเกิดขึ้นตามมาเป็นลำดับครับ เมื่อเกิดความเคารพในทุกอย่างข้างต้นแล้ว ความเคารพในการปฏิสันถารจะเกิดขึ้นโดยง่ายดาย คุณธรรมเจ็ดประการนี้ นอกจากจะส่งผลดีให้ตนเองแล้ว ยังได้เชื่อว่าดำรงพระพุทธศาสนาไว้ด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ สัพพะระสัง ธัมมะระโส ชินาติ รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง การทำใจหยุดนิ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของคนเราทุกคน ชีวิตของผู้ที่มีใจหยุดดีแล้ว เป็นชีวิตที่มีพลัง มีความบริสุทธิ์ มีอานุภาพในการที่จะทำความดี เอาชนะความชั่ว ขจัดความไม่บริสุทธิ์ ทำให้ใจเราได้เข้าไปถึงความหลุดพ้น มุ่งตรงไปสู่จุดหมายปลายทางของชีวิต ใจหยุดนิ่งจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เราเกิดมาชาตินี้ จะต้องฝึกใจหยุดนิ่งให้ได้ บุคคลใดหยุดใจได้สมบูรณ์ บุคคลนั้นจะได้เชื่อว่าเป็นผู้ชนะโลก เป็นผู้สมปรารถนาในชีวิตอย่างแท้จริงครับ ท่านผู้ฟังครับ กระแสทานแห่งบุญจะไปขจัดกระแสแห่งบาปที่อยู่ในตัวเรา พอกระแสบุญมาก กระแสบาปน้อย จนกระทั่งหมดไป คราวนี้ความสุข ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์เลยทีเดียวครับ อัปปมาโท อะมะตัง ปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย ท่านผู้ฟังครับ ในสมรภูมิรบ หากทหารอยู่ในหลุมหลบภัย ย่อมปลอดภัยจากอาวุธร้ายของศัตรู ในสมรภูมิชีวิตก็เช่นเดียวกัน ผู้มีใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ย่อมปลอดภัยจากทุกข์ทั้งปวง ทหารอยู่ในสมรภูมิรบ ย่อมต้องระวังมิให้ตกเป็นเป้าสายตาของศัตรู จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอำพรางหลบซ่อนตัวให้ดี และเพื่อจับทิศทางการเคลื่อนไหวของศัตรูผู้รุกราน ศูนย์กลางกายเปรียบเสมือนหลุมหลบภัยของใจ ที่จะคอยป้องกันภัยจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อใดที่ใจของเราหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายได้ทุกส่วน เมื่อนั้นกระแสแห่งความสุข ความชุ่มเย็นภายใน จะหล่อเลี้ยงใจให้มีความสุขสดชื่นเบิกบาน ความสว่างไสวย่อมจะบังเกิดขึ้น จะทำให้มองเห็นหนทางที่จะดำเนินไปข้างหน้าได้อย่างปลอดภัยและมีชัยชนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลักการทำบุญที่ได้บุญมาก ทำบุญด้วยใจที่ใสๆ โดยไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ในขณะที่เราให้ทาน ก็ทำใจให้กว้าง ทำใจให้เราใสสะอาด เราทำตนให้บริสุทธิ์ ด้วยการหมั่นทำใจหยุดนิ่งให้ได้ทุกวัน ทำตัวทำใจให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในให้ได้ เราจะได้บุญใหญ่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติ จนกว่าจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดกันทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญ ขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่านในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ